ยู วี ไซส์เล็กดีไซน์โฉบเฉี่ยวและประหยัดน้ำมันค่ะ ตัวนี้เปิดตัวมาใหม่นะคะสำหรับ Honda WRV ค่ะลูกค้าและตัวนี้นะคะให้มาเป็นสีใหม่สีพิเศษเลยนะคะ เฉพาะรุ่นตัวท็อป อาร์ เอส เท่านั้นค่ะนำมาเปิดขายอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ในราคาเปิดตัวตัวท็อปนะอยู่ที่เกือบ เก้าแสน ค่ะ และวันนี้ราคาเหลือแค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ น้องให้อะไรกันพามาชมในส่วนของตัวรายละเอียดรีวิวกันรอบคันค่ะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมค่ะ ลูกค้าเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะ ที่อยู่ด้านล่างมุมขวามือนะคะ บนหน้ารถเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะให้มาเป็นไฟตา Full แอล อี ดี ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติค่ะ ด้านล่างค่ะ ลูกค้าให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกับกรอบดำด้านนะคะ คันนี้ค่ะ ตัวยางให้มาเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ มีซุ้มล้อ ซุ้มล้อติดมาให้เราเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้สเกิร์ตมีมาให้รอบคันค่ะ กระจกมองข้างสีดำด้านค่ะ ลูกค้าสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้หลังคาสีดำนะคะ เป็นสีพิเศษสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ที่จับเปิดนะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ กุญแจให้มากุญแจเป็นระบบ smart keyless ค่ะลูกค้า เรานะคะสามารถถือกุญแจไว้ด้านนอกตัวรถ แล้วก็กดสตาร์ทจากด้านนอกได้เลยนะคะ กดล็อกตรงนี้แล้วก็กดค้างตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ รถก็จะทำการเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวแพมพาเข้าไปดูด้านในตัวรถค่ะว่าจะกว้างขวางนะคะ และพรีเมียมขนาดไหน เปิดเข้ามาฝั่งประตูคนขับค่ะ ลูกค้าเหมือนเดิม ตัวนี้ให้มาเป็นกระจกปรับออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่จับเปิดนะคะ สีโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ให้มาเป็นระบบ Push Start ค่ะลูกค้า พวงมาลัย multifunction ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงกดรับสายนะคะ จากบนหน้าจอพวงมาลัยได้เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดจากบนพวงมาลัยหน้าจอได้เลยนะคะ ลูกค้าหน้าจอให้มามาตรวัดเป็นสีขาวนะคะ คันนี้รถปีเดียวเลขไมล์หมื่นเดียวค่ะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเท่านั้น รับประกันไมล์แท้ไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์นะคะ หน้าจอกว้างๆขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ลูกค้าเชื่อมต่อในส่วนของ Apple Apple CarPlay นะคะ Android Auto มาให้เราเรียบร้อยนะคะ แอร์ออโต้ค่ะลูกค้าสามารถปรับขนาดนะคะปรับเพิ่มปรับเพิ่มใบพัดนะคะหรือว่าเพิ่มในส่วนของตัวอุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เสียบ ยู เอส บี ให้มาสองจุดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าเบรกเป็นเบรกมืออัตโนมัตินะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะ คอนโซลด้านหน้าค่ะให้มาเป็นโทนสีดำค่ะลูกค้าตัดกับตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะสีเดียวกันกับตัวเบาะนะที่จับให้มาทั้งหมดสี่จุดเช่นเดิมค่ะลูกค้าตัวเบาะคันนี้นะคะให้มาเป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้านะคะสีโทนสีแดงแบบนี้นะคะ หรูหรา luxury มากๆ ระบบความปลอดภัยค่ะถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้มาเรียบร้อยนะคะผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะสำหรับคันนี้กระจกด้านหน้านะคะพร้อมไฟเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ นี่ ชิ่งไฟเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะโอ้ สวยงามมากๆ ด้านหลังค่ะลูกค้าสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางเช่นกันนะคะสามารถพับเบาะเก็บได้อีกนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่จะเป็นเก๋งหรือว่าเป็นรถเก็บของก็ได้เช่นกันนะคะ เดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัดตรงนี้สะดวกสบายมากๆนะคะตรงนี้มีที่ นั่งของเด็กด้วยนะคะด้านหลังก็แอร์เย็นเช่นเดิมค่ะลูกค้าตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะ ไฟด้านหลังค่ะให้มาเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะตัว L คว่ำแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส นะคะคู่กันมาแบบนี้นะคะด้านหลังก็ เก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะคะลูกค้า นี่นะคะมาพร้อมกับโลโก้ WRV มีไฟส่องแสงสว่างตรงนี้ด้วยนะคะเผื่อเวลาเราเก็บของตอนกลางคืนก็จะมองเห็นนะคะตอนนี้ล้ออะไหล่มีมาให้ครบค่ะลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะเป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะอุปกรณ์ครบ พร้อมจบที่คันนี้ได้เลยนะคะสำหรับ Honda WRV ของเรา อีกหนึ่งจุดสำคัญค่ะลูกค้าคันนี้เซ็นเซอร์นะคะกล้องหลังให้มาเรียบร้อยรอบคันค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเดินทางในเมืองนะคะหรือว่าจะเดินทางออกต่างจังหวัดคันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะคะกล้องหน้ากล้องหลังมองเห็นครบชัดแจ๋วหมดเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นคันนี้นะ Honda WRV ค่ะลูกค้าตัวท็อปสุดเลยและสีเป็นสีพิเศษสำหรับตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะคะตัวนี้ราคาเปิดป้ายแดงนะคะลูกค้าอยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าแสน ค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูมาจากคลิปไลฟ์สดของแพมวันนี้นะคะให้ราคาพิเศษเลยมีแค่แบงค์สิบนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะและสามารถออกได้ทุกอาชีพและสำหรับใครที่สะดวกเข้ามาทดลองขับนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับที่สาขาขอนแก่นของเราได้เลยนะคะ สามเหลี่ยมออโต้ค่ะลูกค้าตอนนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะคะมาไม่ถูกหาไม่เจอหาไม่เจอนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อจะเป็น ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ นะคะหรือว่าสามารถทักสอบถามกันก่อนได้นะคะบ้านเขียวของเราจะเป็นแอดห้า สามตัวแล้วก็ บี หนึ่งตัวนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้มาจนจบแล้วนะคะสนใจเป็นคันนี้นะคะ Honda WRV เครื่อง หนึ่งจุดห้า รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะตัว อาร์ เอส แท้จากโรงงานเลยเลขไมล์แค่หมื่นเดียวค่ะวันนี้ทำให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบอีก สองแสน เลยนะคะและที่สำคัญนะคะใครมีแบงค์สิบเครดิตดีสามารถออกรถแค่สิบ บาทได้เลยนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือทักบ้านเขียวของเราได้เลยนะเป็นแอดห้า สามตัวและก็ บี หนึ่งตัวนะคะ